เก้าผักเก้าผักเพิ่มสุขภาพหาง่ายใกล้ตัวรีบหามากิน ในยุคปัจจุบันเรารู้ว่าหืมอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันมีผลกับร่างกายมากมายแน่นอนเลย เราต้องหาอาหารการกินที่ดีและหนึ่งในนั้นก็คือผัก แล้วมีผักอะไรบ้างวันนี้พี่ปลามาฝากเรามาฟังกันเลย เอาแล้วเราจะได้ลุยลุยมีสุขภาพที่ดีกันมาฟังกันเลย แน่นอนเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า โอ้โหตอนนี้สุขภาพของคนเราเรื่องที่สำคัญมากๆคืออาหารการกิน วันนี้พี่ปลานำในเรื่องเก้าผักที่มีผลต่อสุขภาพเรียกว่าหาง่ายใกล้ตัวกินได้ดีผักต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง คะน้า สุดยอดผักสีเขียวกรอบๆที่ทำเมนูเรียกว่าผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลย แถมยังมีแคลเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆ เรียกว่ากินเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งและโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดี สอง ผักกาดขาว โอ้โห ผักกาดขาวดีอย่างไร กินง่ายแน่นอนอร่อย แล้วมีอะไรอีก ผักกาดขาว เรียกว่าเป็นผักที่กินง่าย แถมยังกรอบอร่อยสุดๆ มีสรรพคุณช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหาร ช่วยขับปัสสาวะแก้ไอและยังมีโฟเลตสูง ซึ่งเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างมากยอดเยี่ยมจริงๆ สาม ต้นหอม อ้าว ต้นหอม เป็นผักที่มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ภายใน กินเข้าไปแล้วจะช่วยบรรเทาหวัดได้ นอกจากนี้ยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยในการต่อต้านมะเร็งด้วย สี่ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และลดอาการที่เกิดขึ้นกับโรคหัวใจได้ นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และก็อืมอยากจะแนะนำเลยว่าให้มากินกับพวกสลัดผัก หรือนำมาปรุงให้สุกก็จะดีมากเลย ข้อที่ห้า ตำลึง ห้า ตำลึง ตำลึง ตำลึงมีดีอย่างไรมาฟังกันเลย ตำลึง ผักที่ครบถ้วนไปด้วยวิตามินเอและคุณค่าทางอาหารสูง มีผลดีต่อการบำรุงและถนอมสายตา ทั้งยังมีเส้นใยที่จะช่วยจับไนเตรต จึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้สุดยอดจริงๆ ข้อที่หก มะระ ผักรสขมที่มีสรรพคุณทางยาและบำรุงสุขภาพได้สูง อุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัส สามารถกินเป็นยาระบายอ่อนๆได้เป็นอย่างดี อีกทั้งนำมาคั้นน้ำดื่ม โอ้โห บอกได้เลยว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดและดีต่อผู้ป่วยเบาหวานเป็นอย่างยิ่ง แน่นอน ข้อที่เจ็ด ใบบัวบก ใบบัวบก อ้าว ใบบัวบกดีอย่างไร หลายคนคงเคยทานใบบัวบกแล้วบอกสุดยอดมากๆ และที่แน่นอนมากๆ ใบบัวบกมันมีประโยชน์ทานง่าย หลายคนชอบทานน้ำใบบัวบกแล้วจะบอกว่ามันดีจริงๆ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าน้ำใบบัวบกมีประโยชน์ และถ้าหลายคนทานเป็นก็จะไม่ได้บอกเหม็นเขียวแล้วมันทำไม่ยากเลย คราวนี้เรามาดูประโยชน์ของใบบัวบกกัน แน่นอนเลย ใบบัวบกมีวิตามินบีสูง ช่วยทั้งบำรุงสมอง อ้าว แล้วเป็นไงเสริมความจำ บำรุงผิวพรรณ ช่วยลดอาการอักเสบ แก้ฟกช้ำภายใน และช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าใบบัวบกเนี่ยมันสุดยอดขนาดนี้ แต่ที่มันสุดยอดไปอีกก็คือ พี่ปลาอยากจะบอกว่า ถ้าใครชอบทานน้ำใบบัวบกทำง่ายมากเลย เอาใบบัวบกสดๆมาล้างให้สะอาด หั่นหรือสับยังไงก็ได้ให้เล็กๆเข้าเครื่องปั่น แล้วก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้อะ แล้วก็ใช้น้ำต้มสุกใส่ลงไป แน่นอนออกมาแล้วก็คั้นน้ำ คั้นกรองเอาแต่น้ำที่เป็นน้ำใบบัวบก แล้วก็เติมน้ำตาลเล็กน้อยอย่าให้หวานเกินไป เพราะถ้าหวานเกินไปย่อมไม่เกิดผลดีกับร่างกาย ใบบัวบกดีมากเลย และถ้าเราทานใบบัวบกเราจะแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆ อ่าเรามาฟังกันต่อในเรื่องอื่นเลย แน่นอนเลย นอกจากใบบัวบกแล้ว ข้อที่ถัดมาคือข้อที่แปด ข้อที่แปดคือผักชี เอาผักชีเนี่ยเหรอ ใช่เลย ผักชีแม้จะมีกลิ่นฉุน แต่ว่าคุณประโยชน์มากมาย เพราะมีวิตามิน เอ แล้วก็วิตามินซีสูง มีทั้งน้ำมันหอมระเหยซึ่งช่วยแก้หวัด นอกจากนี้แล้วผักชียังช่วยบำรุงธาตุขับลมและก็ดีต่อระบบย่อยอาหาร สารอาหารในผักชีได้แก่อะไร วิตามิน เอ วิตามิน บี วิตามิน ซี ธาตุเหล็ก เบต้าแคโรทีน แคลเซียม แล้วก็อื่นๆ นอกจากนี้ประโยชน์ดีๆของผักชีมีอะไรบ้าง หนึ่ง อ่ะ ประโยชน์ผักชีต้องมีดีแน่นอน เรามาฟังรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไร หนึ่ง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ก็เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยที่กำลังลดน้ำหนัก สอง ป้องกันโรคหวัด สาม แก้อาการกระหายน้ำ สี่ ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆในลำไส้ ห้า ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร หก มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง เจ็ด เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยขับถ่ายคล่องมากยิ่งขึ้น แปด แก้อาการวิงเวียน เก้า บำรุงสายตา สิบ ช่วยกระตุ้นการทำงานของเลือดและกล้ามเนื้อ โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกเลย แม้ผักชีจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างฉุน แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่ากลิ่นผักชีที่ว่าจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะ และแน่นอนหากไม่ทานในปริมาณที่มากเกินไป จะไม่ทำให้ตัวเหม็นอย่างที่หลายคนจะเคยได้ยินกันแน่นอน แต่ถึงกระนั้น การจะหันมาทานผักชีกันอย่างจริงจังเป็นกำๆก็ไม่ควรทานมากเกินไป เพราะอย่างที่พี่ปลาบอกเสมอว่าเหรียญมีสองด้าน การที่เราทานอะไรมากเกินไปย่อมไม่เกิดผลดี ถึงตอนนี้พี่ปลาแนะนำผักต่างๆ แล้วเราไปเลือกทานให้เหมาะสม แล้วผักมีประโยชน์แน่นอน มาดูแลสุขภาพกัน อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาลุยพร้อมกัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ